สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยนะครับ มีการตั้งเป้าที่จะเร่งสร้างระบบนิเวศทางด้านเทคโนโลยี เพื่อดึงทุนแล้วก็สร้างคนเพื่อช่วยยกระดับประเทศ เพื่อเข้าสู่สตาร์ทอัพระดับโลก รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า เอ็น ไอ เอ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่า อว นะครับ มีการจัดงาน Startup Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบออนไลน์ และจะแสดงงานกิจกรรมอีเวนต์ออกบูธนะครับ ซึ่งจะแสดงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยงานจะจัด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุภชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ ในฐานะประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกล่าวปาฐกถาในหัวข้อ Deep Tech Ecosystem Opportunity Challenge and Its Value to Thailand Economy หรือระบบนิเวศเทคโนโลยีเชิงลึก โอกาส ความท้าทายและการสร้างคุณค่าเพื่อยกระดับเศรษฐกิจไทยว่า เทคโนโลยีชั้นสูงหรือว่า Deep Tech จะก้าวเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงโลกระดับมหภาคได้ ซึ่งตามสถิติประเทศที่พัฒนาแล้วทุกประเทศล้วนมีปัจจัยหลักมาจากการมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีด้านใดด้านหนึ่งเป็นเสาหลักที่สำคัญ สำหรับประเทศไทยการเข้าสู่เทคโนโลยีเชิงลึกได้จะต้องเร่งสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้เอื้อต่อการลงทุนวิจัยและพัฒนา โดยจะต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องคนผ่านการจัดการศึกษาพื้นฐานจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ปรับการเรียนการสอนใหม่ให้ครูเป็นผู้แนะนำส่งเสริมและให้เด็กเป็นผู้ตั้งคำถามและค้นหาคำตอบและลงมือทำร่วมกัน รวมถึงการอภิปรายด้วยเหตุผลเพื่อการพัฒนาที่สำคัญก็คือการสร้างให้เยาวชนมีความคิดสร้างสรรค์และมีจินตนาการในการมองถึงอนาคตเพื่อสร้างสรรค์ประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ทำให้เกิดการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆผ่าน Food Tech Biotech Genomic Tech และ Space Tech ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเชิงลึกหรือว่า Deep Tech ที่ต้องมีการใช้จินตนาการและนวัตกรรมชั้นสูงมาขับเคลื่อน นายสุภชัยยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า สำหรับการสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยี คือการสร้างพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมชุมชนเทคโนโลยีและนวัตกรรม เช่นในบอสตันและซิลิคอนวัลเลย์ขึ้นมา เพื่อทำให้ผู้คนมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีจากทั่วโลกได้มารวมตัวกัน และนอกจากนี้สิ่งสำคัญจะต้องมีทุนเข้ามาในระบบ ซึ่งการมีนโยบายและมาตรการทางภาษีต่างๆ ที่เอื้อให้กองทุนในระดับนานาชาติ เข้ามาลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพของประเทศไทย เช่นเดียวกับสิงคโปร์และฮ่องกง ซึ่งจะช่วยพัฒนาและยกระดับ tech startup ของประเทศไทยให้ได้ทดลองสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเป็น game changing ทางด้านเทคโนโลยีได้ นายสุภชัยยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่า การสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยีด้วยการดึงคนและทุนเข้ามา เพื่อช่วยสตาร์ทอัพเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลก และจะมีส่วนช่วยให้เกิด DeepTech ขึ้นมา ซึ่งหากเราไม่มีระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่ดี ไม่มี Innovation Center ไม่มีมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์ที่เข้มแข็ง อาจจะทำให้บริษัทเทคโนโลยีเลือกไปลงทุนที่ประเทศอื่น เช่น สิงคโปร์หรือว่าเวียดนามแทน เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการลงทุนด้านเทคโนโลยีของเราไม่สูงพอ นายสุประชัยยังได้กล่าวย้ำอีกนะครับว่าสำหรับโจทย์ที่สำคัญก็คือทำให้ไทยเป็น Innovation Hub ให้ได้ ทำให้มหาวิทยาลัยของเราเข้มแข็งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อที่จะเป็นระดับโลกนะครับ โดยจะต้องตระหนักถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่า วันนี้ได้เปิดให้เขาได้มีจินตนาการ ได้ให้ทุนและโอกาสเขาได้สร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยี และนำประเทศของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองสู่จินตนาการได้หรือไม่ ทั้งนี้นะครับ ประเทศไทยควรจะสนับสนุนการศึกษาค้นคว้าเทคโนโลยีเชิงลึกทางด้าน Space Tech เพื่อผลักดันให้เกิดการคิดนอกกรอบ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ทางด้านนวัตกรรมเกิดขึ้นอย่างมหาศาล โดยใช้จุดแข็งของประเทศไทยที่มีศักยภาพทางด้านอาหาร และก็ Healthcare ซึ่งอาจเป็นการศึกษาวิจัยในเรื่องการสร้างสุขภาวะที่ดีทั้งอาหารและสุขภาพให้กับมนุษย์อวกาศ โดยปัจจุบันปริมาณการลงทุนเทคโนโลยี Space Tech ทั่วโลก ประเทศสหรัฐอเมริกามีการลงทุนมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือจีนและฝรั่งเศส ที่ลงทุนด้านนี้ราว สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ซึ่งถ้าหากประเมินแล้ว ประเทศไทยเองมีศักยภาพในการจัดสรรงบประมาณส่งเสริมทางด้าน Space Tech ซึ่งจะเป็นการลงทุนสู่อนาคตอย่างแท้จริง โดยสามารถจัดสรรงบประมาณปีละ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หกหมื่น ล้านบาทในการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ ก็จะทำให้ประเทศไทยติดอยู่ในท็อป สิบ ประเทศที่ลงทุนทางด้าน Space Tech ในระดับโลกได้ ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ